กายาวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดี
โดยสบายดี มื้อนี้จะพาทุกคนมากราบสักการะและเยี่ยมชมนาคราช สถานที่แห่งนี้มีความเชื่อเรื่องนาคราช และสถานที่แห่งนี้ มีชื่อว่า วัดศรีดาราม วัดศรีดาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะ
สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
สถานที่แห่งนี้ได้มีการสวดพระมหาจักรพรรดิ ข้าน้อยได้เป็นตัวแทนของทุกคนทุกท่าน ข้าน้อยเองก็ได้สวดพระมหาจักรพรรดิถวายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ณ สถานที่แห่งนี้แล้วด้วย สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าวัดศรีดาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี มีความเชื่อและศรัทธาปู่นาคราช และเชื่อว่าทุกคนที่มาสถานที่แห่งนี้ หรือมาวัดศรีดารามนั้น จะต้องมาขอพรขอโชคขอลาภแม่ย่าสร้อยศรีดาจันทร์ และมาขอโชคขอลาภปู่ศรีสุโธ ณ วัดศรีดารามนั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้มีความเชื่อและขอพรสิ่งใดก็สำเร็จ หากทุกคนมีสัจจะวาจา การกระทำทุกการกระทำสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะ
บารมีศรีสุโธนาคา นาครานาคิน ดินแดนพรหมประกายโลกบาดาล เป็นตำนานเล่ามา ว่าเอกองค์เจ้าพญานาโค ศรีสุโธหาสา
วัดศรีดารามได้สร้างปู่นาคราชหรือได้สร้างนาคราชมีลำตัวยาว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตร ได้สร้างนาคราชมีลำตัวพาดกลางลำน้ำ และมีความเชื่อชาวบ้านที่นี่ต่างอุดมสมบูรณ์ และอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้าทุกคนค่ะ
มันเป็นสีขาว มันเป็นสายน้ำ มันเป็นธาตุน้ำ มันเป็นธาตุดิน ดินน้ำลมไฟ ร่วมกันเป็นหนึ่ง มันเป็นสีขาว มันเป็นสายน้ำ มันเป็นธาตุน้ำ มันเป็นธาตุดิน ดินน้ำลมไฟ ร่วมกันเป็นหนึ่ง มันเป็นสีขาว มันเป็นสายน้ำ มันเป็นธาตุน้ำ มันเป็นธาตุดิน ดินน้ำลมไฟ ร่วมกันเป็นหนึ่ง บัดนี้ ข้าขอย่อมือน้อมองนาคนาคู สีสุทโธบาดาลนาคเนาในน้ำบารมีไหลล้นบำเพ็ญเพียรบ่ได้ย้อน ชาวมนุษย์โลกไตจังมาไหว้พ่อปู่เฮา พร้อมทั้งสีญาเจ้า องค์นาคนาคินี สีดาจันเทวี แห่งเมืองบาดาลพร้อม ลูกมาขอพรเจ้า ว่าจะใจตั้งต่อ พวงมาลาดอกไม้ กับถึงพร้อมโมภาลา มากยาพันบุรีพร้อมได้ตกแต่งเตรียมมา เครื่องบูชามีครบมากมายหลายล้น เสียงพินขับกล่อมพร้อมนางลำฟ้อนแดนผู้ขาตุกแต่งแล้วจังย่อนอม เยินถวายพ่อปู่เฮา แม่ย่าเฮา โอ้ยน้อย น้ำ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านปงย่อยกเหนือหัวบูช กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนม มาลิสงมาลามาลาย ถ้าไหวสักกาวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุทโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
และอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องมากราบนะคะ ก็คือห้องนี้ก็คือห้องพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดนั่นเองนะคะ หรือองค์บรมครูนั่นเองค่ะ และแล้วเราก็เจอพลังงานนะคะ มืดนะคะ ที่บังกล้องไว้ ก็ต้องขออนุญาตพ่อปู่นะคะ ให้มีแสงสว่าง และแสงนั้นก็ค่อยๆสว่างขึ้นนะคะ เมื่อได้รับการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ และสิ่งที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็คือพลังงานอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ได้รู้นะคะว่า สิ่งที่มาปิดบังกล้องนั้นคืออะไรนะคะ และก็ได้กราบขอพรพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดนะคะ และก็ได้กราบขอขมากรรมแล้วด้วยค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่สำคัญนะคะ ก็คือเราจะต้องมากราบ องค์ธิดานาคีศรีดาจันทร์นะคะ หรือแม่ย่าสร้อยศรีดาจันทร์นั่นเองค่ะ ท่านมีสิริโฉมงดงามนะคะ และเป็นกุลสตรีนางหนึ่งนะคะ ในเมืองบาดาลนะคะ และท่านเองก็ประทานทรัพย์ให้ลูกหลานนะคะ มาหลายครอบครัวแล้วนะคะ ผู้ที่มีสัจจะวาจาต่อท่าน ท่านก็ประทานทรัพย์ให้นะคะ และสำเร็จกันไปค่ะ ข้าพเจ้าเองก็มาสวดพระมหาจักรพรรดิถวาย พร้อมด้วยขอพรองค์เจ้าย่า ขอให้ข้าพเจ้านั้นจงเป็นผู้โชคดีอารมณ์ดีตลอดไปเจ้าค่ะ
สีดาจันเทวี แห่งเมืองบาดาลพร้อม ลูกมาขอพรเจ้า ว่าจะใจตั้งต่อ พวงมาลาดอกไม้ กับถึงพร้อมโมภาลา มากยาพันบุรีพร้อมได้ตกแต่งเตรียมมา เครื่องบูชามีครบมากมายหลายล้น เสียงพินขับกล่อมพร้อมนางลำฟ้อนแดนผู้ขาตุกแต่งแล้วจังย่อนอม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
และต่อจากนี้คือจุดสำคัญนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนทุกท่านจะต้องมากราบนะคะ นั่นก็คือศาลพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนั่นเองค่ะ และจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปกราบองค์พ่อปู่ศรีสุโธ หรือเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนั่นเองนะคะ ข้าพเจ้าเองนะคะ ก็ได้มาสัมผัส ถึงพลังงานนะคะ ว่าสถานที่แห่งนี้ มีดวงจิตของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช ท่านได้มาจำศีลและปฏิบัติธรรมอยู่ณวัดศรีดารามนั่นเอง ข้าพเจ้าก็ได้กราบสักการะองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช จนทำให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ถึงดวงจิตขององค์พ่อศรีสุโธนะคะ จนทำให้ข้าพเจ้านั้นซาบซึ้งและ ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะ ข้าพเจ้าเองก็ก้มกราบองค์พ่อปู่ศรีสุโธด้วยใจอย่างบริสุทธิ์ ร่างกายสังขารของข้าพเจ้านั้นถึงเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ตาม สิ่งหนึ่งประการใดหากข้าพเจ้าเคยผิดพลาดประการใดกับองค์เจ้าปู่หรือเจ้าย่า ณ โอกาสนี้ข้าพเจ้าขอขมากรรม และขอเริ่มต้นชีวิต ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าย่า จงประทานพรให้กับข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้านั้นจงเป็นผู้โชคดีอารมณ์ดีตลอดไปนะเจ้าค่ะ และข้าพเจ้าก็ได้สวดพระมหาจักรพรรดิถวายองค์เจ้าปู่ศรีสุโธหรือ พ่อปู่ศรีสุโธ ณ สถานที่แห่งนี้แห่งวัดศรีดารามเจ้าค่ะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ละลึกบุญพระคุณท่านปงย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตยอมขอพนมมาลิสมมาลามาลาย ถ้าไหวสักการ
และแล้วภารกิจของข้าพเจ้าก็เสร็จลงแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาอัดคลิปวิดีโอในขณะที่ข้าพเจ้านั้นมาร่วมบุญร่วมบารมีกับวัดศรีดารามแห่งนี้นะคะ ขอบุญบารมีนั้นขอให้ทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้จงเป็นผู้โชคดีอารมณ์ดีตลอดไปเหมือนข้าพเจ้านะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
วัฒนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้อง เกลี้ยงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบายองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนธรรม